สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนช่วงเวลา เที่ยง เที่ยงเที่ยง ของประเทศเกาหลี พอดีออกมาทิ้งขยะข้างนอก โอ้ย <laughs> มาร์กหน้านิดหน่อย ดู ยืนอยู่บนหิมะ ที่ละลายเกือบหมดแล้ว PICHARM Rudkruea 입니다 เย้ <laughs> ก่อนเข้านอนก็อยากจะบอกสิ่งหนึ่งให้กับทุกคนได้รู้เป็นทริค บางครั้งอาจจะมีเรื่องลบๆเข้ามาในหู ไม่ว่าจะเป็นผู้มีพระคุณ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าตายายหรือพี่น้องพูดเรื่องลบๆเรื่องอะไรก็แล้วแต่คนนู้นอย่างนั้นคนนู้นอย่างนี้คนนู้นอย่างนั้นคนนู้นอย่าง <laughs> ขอให้ทุกคนฟัง ถ้าเกิดว่าฟังแล้ว เรารู้แล้วว่าสิ่งลบๆมันจะเข้ามาในหูหรือในหัวเรา เราหาทางเอาตัวเองออกมาก็คือ แค่นี้ก่อนนะคะ มีธุระนะคะ คือเราไม่เอาสิ่งลบๆเข้ามาในหัวเรา แต่ว่าเราไม่ต้องไปปฏิเสธหรอกว่าไปเถียงไปอะไรท่าน ทำให้แบบว่ามีการโต้เถียง เถียงกันทะเลาะกันไม่ต้อง เราแยกตัวเราบอกกับท่านว่าแค่นี้ก่อนนะคะ มีธุระอยู่ โอเค รักนะจุ๊บจุ๊บ คือหาวิธีที่จะออกมากับการที่เราจะไปฟังไปเก็บเรื่องลบๆเข้ามา คนนู้นตาย คนนี้ติดหนี้ คนนี้ อันนั้นคนนี้อย่างนี้ พอดีเราไม่สามารถที่จะไปบอกเขาว่า เอ้ย หยุดพูดนะ อย่างนี้อย่างนี้ คือมันจะเป็นการทะเลาะกันเปล่าๆ ทริคอย่างหนึ่งก็คือ แค่นี้ก่อนนะ มีธุระ รักนะจุ๊บจุ๊บ หาวิธี หาทางหลีกเลี่ยงออกมาให้แนบเนียนที่สุด เป็นทริคอย่างหนึ่ง มีความสุขกับชีวิต ในจิตใจของเรา สั่งจิตทำให้เราได้ทุกอย่าง โอเค รักนะทุกคน อย่าลืม แฮปปี้ ไม่รวย ก็แฮปปี้ได้ มีความสุขได้กับทุกวัน มีความสุขจากจิตใจข้างในจริงๆ แล้วจักรวาลจะส่งเงินมาให้คุณ โอเค มีความสุข Good night.